สวัสดีทุกคน วันนี้มาตีความฝันให้ มาแปลความฝันให้ฟัง เมื่อคืนฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่ใบละ50 บาท ก็บอกลอตเตอรี่อะไรวะใบละ50 บาท ก็เลยซื้อมาตั้งหลายใบเลยในความฝันนะ รู้สึกว่าจะได้5ไอ05มาตัวหนึ่งในความฝันนะแต่ไปซื้อ17 27แล้วก็73มาในความฝันนะซื้อมา17 27แล้วก็73แล้วก็ไปรู้สึกจะไปซื้อ27มาตั้ง2ใบนะแม่ค้าชี้ไปที่ว่าไม่เอาอะไร84 85เหรอ ก็บอก84 85ไม่เอาไม่ชอบ มันก็สวยอยู่นะ84 85นะแต่มันน่าจะเด่นที่สุดก็น่าจะเป็น17 27 73 50นี่ลอตเตอรี่ใบละ50ตัวกันตัวรองลงมาหน่อยก็น่าจะเป็น85 84นั่นแหละแต่ทีนี้ว่าสูตรต่อเตี้ยมันจะมี7นะมันจะมี71 72 73มันไล่หลัก7ไปเลยอะรู้สึกจะเป็น7ไปถึง75 76นั่นน่ะถึง79ด้วยสูตรนะแต่นี้ว่ามันจะเยอะแล้วก็เอามาเน้นนี่เลย เน้นที่ความฝันเนี่ย1 1 7 2 7แต่มันชอบมาออกตรงนี้นะนี่53เนี่ยกับ75เนี่ยชอบออกในตรงนี้ตัวนี้53เยอะเหลือเกินเนี่ย53 53กันทั้งนั้นเลยนี่53จะออกอย่างเงี้ยตัวนี้มันจะ65 76ก็มีแต่7ทั้งนั้นเลย7จะมาอีกแล้วเหรอแล้วก็ฝันไปซื้อ17 27 73อีกนะแล้วก็ไป50 94ไอ้39 39ก็สวยอันนี้เล่น19เลยเฮ้ย91ออกไปแล้ว09 97ก็สวยนะอย่าลืม97ด้วยนี่มี17 27แล้วก็97เนี่ยตัวเนี้ยสอดเข้าไปเลยตามนั้นก็เอาเน้นๆว่า50 17 27 73ในความฝันแล้วก็นี่เอา97ไปด้วย53ด้วยนี่75ไม่กี่ตัววะเนี่ยไม่กี่ตัวหรอกซื้อตัวละ10-20 บาทก็พอแล้ว <laughs> โอเคก็ให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆ